วันนี้คนสูงวัยก็มีแต่ความสุข เพราะแผนประกันสูงวัยได้เกินร้อยจากอลิอันซ์อยุธยาให้คุณได้มากขึ้นด้วยเงินคืนพิเศษทุกปี
แก่แล้วหาประกันทำก็ยาก แต่พอมาเจอสูงวัยได้เกินร้อยเนี่ย ชอบเลย ให้เงินคืนสูงขึ้น สูงขึ้น สูงสุดถึงปีละ หกพัน บาท มีเงินคืนให้อย่างเงี้ย ใครๆก็ชอบ แถมอยู่ครบสัญญา ก็ยังได้เงินคืนอีกสูงสุดถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทแน่
เขาให้ความคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งด้วยนะ ของป้าซื้อความคุ้มครองสามแสนบาท ได้เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งเป็นสี่แสนห้าหมื่นบาท ทั้งที่จ่ายเบี้ยเท่าเดิม
ผมเลือกดูแลพ่อด้วยการทำประกันให้ เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละเก้าบาท รายได้น้อยๆอย่างผมจะจ่ายสบายๆ
สูงวัยได้เกินร้อย สมัครง่ายไม่ต้องตรวจและตอบคำถามสุขภาพ เพียงคุณอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีเงินคืนให้ทุกปีแบบนี้ โทรเลย ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สูงวัยได้เกินร้อยจากอลิอันซ์อยุธยา บริการเป็นเลิศทุกเมื่อเพื่อคุณ